สำหรับผู้ป่วยที่เป็นเบาหวานอย่าง ค่อนข้างอาการค่อนข้างจะหนักนะครับผมแนะนำผลิตภัณฑ์คือโมดิ โมดินี่เป็นสารสกัดจากสมุนไพรล้วนครับโดยเฉพาะมาจากมะระขี้นกนะครับมะระขี้นกของเราเนี่ยเรามีการสกัดโดยวิธีพิเศษนะครับจึงได้สารสำคัญในปริมาณที่สูงและสารสกัดที่สูงเนี่ยออกฤทธิ์ไปก็เรียกว่าทำหน้าที่แทน insulin-like compound คือทำหน้าที่แทนอินซูลินนะครับคนเป็นเบาหวานเนี่ยสาเหตุเกิดจากการที่ว่าตับอ่อนเนี่ยผลิตอินซูลินได้ไม่พอหรืออินซูลินที่มีอยู่ร่างกายเนี่ยมันไม่ทำงานก็เรียกว่ามัน resistant เพราะฉะนั้นเมื่อมันเกิดปัญหานี้ขึ้นมาเนี่ยนะครับ น้ำตาลที่เรากินเข้าไปหรือแป้งเพิ่มทุกอย่างที่เรากินอาหารเรากินเข้าไปเมื่อย่อยเป็นน้ำตาลขึ้นมาปุ๊บเนี่ยน้ำตาลเหล่านี้ไม่สามารถซึมเข้าสู่เซลล์ไปผ่านไมโทคอนเดรียเพื่อแปลงให้มันเป็นพลังงานใช้ประโยชน์ได้ก็ทำให้ปริมาณของ blood glucose ในกระแสเลือดเนี่ยสูงสิ่งที่ตามมาก็คืออะไรไตจะทำงานหนักสุดท้ายก็เกิดภาวะไตวายพอเกิดภาวะไตวายสิ่งที่ตามมา โรคต่อเนื่องจากเบาหวานก็จะเยอะแยะไปหมดเลย บางคนขึ้นตรงที่ตาก็ทำให้เกิดตาบอดได้นะครับไปที่ปลายประสาทมือเท้าก็แผลก็หายช้าลงนะครับเพราะฉะนั้นไอสารสกัดของเราเนี่ย จากมะระขี้นกเนี่ยทำหน้าที่ insulin-like compound ความหมายคือไปทำหน้าที่ทดแทนอินซูลินที่มันขาดหายไปหรือมันไม่ทำงานโดยทำให้ blood glucose ในกระแสเลือดจากอาหารที่เรากินเข้าไปเนี่ยมันสามารถถูกผลักเข้าสู่เซลล์เมื่อผลักเข้าสู่เซลล์เซลล์ก็สามารถนำกลูโคสเหล่านี้มาแปลงเป็นพลังงานจึงทำให้ เลือดของเราเนี่ยมีประมาณของ blood glucose ในภาวะที่ปกติ และขณะเดียวกันเนี่ยนะครับความอ่อนเพลียเพลียแรงจากการที่ว่าร่างกายขาดน้ำตาลทั้งที่กระแสเลือดมีน้ำตาลสูงนะครับเพราะน้ำตาลเข้าไม่ได้ตรงนี้มันก็จะลดหายไปความสดชื่นของคนผู้ป่วยหลังจากที่ทานโมดิมันก็จะกลับมาภาวะปกติใช้ชีวิตได้ปกติ ได้เหมือนเดิมการทานตัวนี้นะครับผมอยากจะบอกว่ามื้อไหนก็แล้วแต่ที่เราทานอาหารเราก็ทานโมดิสัก2แคปซูลแต่มื้อไหนที่เราไม่ทานเราก็ไม่จำเป็นต้องไปทานโมดิเพราะเหตุว่าเราไม่มี ปริมาณอาหารหรือน้ำตาลที่สูงในเส้นเลือดสูงเราไม่จำเป็นต้องไปทานมื้อไหนเราทานสิ่งที่เป็นแป้งหรือน้ำตาลน้อยเราก็อาจจะทานแค่เม็ดเดียวแต่มื้อไหนที่เกิดว่าวันนี้อยากจะกินทุเรียนอยากจะกินของที่เราชอบที่มีเวลานานแล้วเราก็เพิ่มปริมาณของโมดิเพิ่มไปอีกนิดหนึ่งเพื่อไปชดเชยน้ำตาลที่มันสูงในกระแสเลือดให้ผลักเข้าไปได้มากขึ้นตามไปด้วยนะครับนี่คือหลักเกณฑ์ง่ายๆของการอาหารเสริม สำหรับโรคเบาหวานนะครับผมอยากจะยกตัวอย่างให้เห็นในสภาพจริงของครอบครัวผมตระกูลผมเป็นตระกูลเบาหวานทั้งฝ่ายคุณพ่อผมทั้งฝ่ายคุณแม่ผมเนี่ยเป็นเบาหวานทั้ง กัน ทั้งสองครอบครัวนะครับสุดท้ายขึ้นมาเนี่ยเราก็เลยได้รับมรดกตัวเนี้ยทั้งฝ่ายพ่อฝ่ายแม่เพราะผมก็เป็นเบาหวานน้องชายผมเนี่ยเสียชีวิตเพราะเบาหวานไปมา10 กว่าปีที่แล้วนะครับแล้วตัวผมเองก็เป็นเบาหวานมาถึงวันนี้ก็ร่วม20 ปี แต่ว่าผมใช้ชีวิตอย่างคนปกติเพราะทุกครั้งของการทานอาหารผมจะทานโมดิ2แคปซูล แล้ววันไหนที่ผมทานทุเรียนผมก็ทานเพิ่มมากขึ้นมื้อเย็นมื้อไหนที่ผมไม่ทานข้าวผมก็ไม่ต้องทานโมดิเนี่ยผมใช้ชีวิตโดยอย่างเนี้ยไม่มีใครเขารู้ว่าผมเป็นเบาหวานนะครับเบาหวานกับผมก็เป็นเพื่อนกันที่เราอยู่ด้วยกันเป็นเวลานานแล้วเราก็ไม่ทำร้ายกันจากการที่เราใช้โมดิเนี่ยครับมาเป็นตัวประสานให้เราสองคนเนี่ยอยู่ร่วมกันได้นะครับจึงอยากจะเป็นหนึ่งในความหวังนะครับที่เราไม่ต้องไปทานยาเคมีเพราะการทานยาเคมีสุดท้ายปริมาณยาต้องเพิ่มมากขึ้นเพิ่มมากขึ้นแล้วก็มันเอาไม่อยู่นะครับตั้งแต่เริ่มตั้งแต่เพิ่มปริมาณยาจะกินเรากินยาอาจจะเม็ดเดียวก็เพิ่มเป็น3เม็ดจากนั้นก็ต้องเพิ่มยาตัวอื่นเพิ่มเข้ามาสุดท้ายขึ้นมาก็ต้องไปฟอกตรงฟอกไตแล้วการใช้ชีวิตก็ไม่ปกติสุขนะครับเราสามารถอยู่กับเบาหวานได้ด้วยการปฏิบัติตัวของเรา ให้ดีแล้วก็ เข้าใจในแง่ของการทานยาก็คือมื้อไหนเราทานอาหารที่มีโปรตีนหรือที่มีแป้งเยอะเราก็ทานโมดิเพิ่มขึ้นไปแต่มื้อไหนที่เราไม่ได้ทานเราก็ไม่ต้องไปทานโมดิมันนะครับอย่างเนี้ยเราก็สามารถอยู่กับเบาหวานได้จนวันตายเลยครับ